โอเคครับก็วันนี้เพื่อนทุกคนนะครับมาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีกระดูกแบบข่มขู่กันบ้างนะครับจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมตีกระดูกแบบเขตแดนให้ดูแล้วนะครับมาวันนี้นะครับ มาดูกันว่าสายข่มขู่เนี่ยใช้อะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเริ่มที่ทีมก่อนนะครับทีมเริ่ม speed ก่อนเลยนะครับ speed เนี่ยจะไม่เหมือนคลิปที่แล้วแล้วนะครับ speed เนี่ยคือผมจะเซตไว้ตามนี้เลยนะครับก็คือจะ ไม่ห่างกันมากนะครับสำหรับ4ตัวแรกนั่นก็คือโพ ม้ามังกรนะครับแล้วก็รวมถึง ปีตงเนี่ยจะไม่ห่างกันเลยนะครับห่างกันนิดเดียวครับประมาณ2ถึง 6 7ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ไม่น่าเกินนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาดูในส่วนของ วงแหวน แล้วอื่นๆกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ถังเลี่ยก่อนนะครับถังเลี่ย เนี่ยผมใส่เป็น2211ครับแล้วก็ใส่เป็นคีแดมล้วนนะครับแล้วก็ใส่เป็นคำรามกับเกาะศึกนะอันนี้ แล้วก็ที่กระดูกนะครับกระดูกเนี่ยผมยัด SP เต็มเซตเลยนะครับเป็น SP ของกระทิงนะครับอันนี้เลย ส่วนถ้า ใครไม่มีนะครับก็สามารถใส่ผสมกันได้นะครับทั้งลิงอาละวาดแล้วก็ส่วนของเผาระเบิดนะครับผสมกันได้เลย แล้วก็กระดูกกลางตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเพิ่มแต้ม ผมก็จะลงไปที่ crit damage นะครับล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนของชุดเทพใส่ตามที่มีครับขุมเนี่ยผมขุมที่1นะครับติ๊กเป็น1นะครับส่วนขุมที่ อันที่2เนี่ยก็ให้ติ๊กอันที่3นะครับฉะนั้นขุมเนี่ยของแต่ละตัวนะครับจะเลือกได้แค่2อย่างนะครับฉะนั้นก็ตามนี้เลย โอเคมาที่เสือครับเสือเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรมากก็เป็นแหวนนะครับ2211ครับเป็น crit rate ล้วนนะครับตามนี้เลยแล้วก็เป็นพิโรธกับ ปองเขียว แล้วก็ในส่วนของกระดูกนี่คือก็ใส่จัดเต็มได้เลยนะครับกระดูกกลางก็จัดเต็มครับแล้วก็เซต SP จัดเต็มแบบนี้ ยิ่งเราอัพเซต SP มาได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งดีนะครับตามนี้เลย แล้วก็มาที่ เพิ่มแต้มนะครับก็เป็นส่วนของ crit rate ล้วน ชุดเทพก็ใส่ตามที่มีนะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะครับในส่วนของกระดูก SP เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ combo set แล้วเนี่ยมันได้ถึง20ดาวนะครับมันจะทำอัปเกรด damage ทวีคูณอันนี้ค่อนข้างดีนะครับแนะนำว่าขั้นต่ำนะครับควรถึง20ดาวนะครับถ้าไม่ถึง20ดาวนะผมว่าไปใส่ตัวเซตเก่าก่อนนะครับเซตผีเสื้อก่อน น่าจะดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ในส่วนของ โพนะครับ โพเนี่ย วงแหวนเนี่ยแหวนที่4นะจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับจะเป็นสายข่มขู่แทนก็คือเราจะใส่กันที่2211ครับเป็น ATK ล้วน แหวนนี้เป็นข่มขู่นะครับจะไม่ใช้เขตแดนแล้วนะครับฉะนั้น วงแหวนที่5และ6เนี่ยผมจะใส่เป็นเทพวาจากับยามังกรครับอ่ะแล้วก็ตัวกระดูกนะครับกระดูกเนี่ย ผมใส่เป็นร่างสดดูวิญญาณนะครับถึง16ดาวนะครับจะได้รับ damage ทวีคูณด้วยนะอันนี้ถ้าใคร ไม่ถึง16ดาวถามว่าใส่ได้ไหมก็ถือว่าได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ใส่ ไม่ถึง16ดาวนะครับก็เพิ่งอัพขึ้น16ดาวได้มาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็ ในส่วนของกระดูกอีก2ชิ้น ใส่เป็นอสรพิษมรณะครับเพราะว่าตัวอสรพิษมรณะเนี่ยมันจะมีผลกับกระดูกกลางนะครับชิ้นนี้นั่นก็คือกระดูกกลางอันนี้ครับ รอยผานะครับล้ำค่าอะไรเนี่ยล้ำค่ารอยเผานะฮะประมาณนี้อ่ะก็คือที่2ดาวแดงนะครับมันจะ อัปเกรด เป็นแบบ ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage สูงขึ้นนะครับตามจำนวนดาวของอสรพิษเลยนะครับที่10อสรพิษรวม10ดาวนะครับก็จะได้รับ damage สูงขึ้นถึง72เปอร์ ที่สำคัญก็คือต้องอัพชีพจรให้ถึงเลเวลตามนี้ด้วยนะครับถึงจะเกิดผลนะ ก็อย่างผมตอนเนี้ย ผมใส่อสรพิษเนี่ย12ดาวก็จริงครับแต่ว่า ตัว ไอ้ตัวนี่ครับตัวเลเวลที่ผมอัปเกรดไปเนี่ยมันไม่ถึงนะตัวชีพจรเนี่ยผมได้แค่300นะครับแต่ว่าใกล้ๆจะ400แล้วนะครับอีกนิดนึงเดี๋ยวให้ดูชีพจรตรงนี้นะครับ ได้แค่นี้นะครับฉะนั้นมันก็จะมีผลแค่ที่10ดาวแค่นั้นนะครับ ก็ใครมี10ดาวก็ใส่ได้ครับถ้าเกิดว่าอัพมาถึง300นะถ้าเกิดว่าใครที่อัพถึง400แล้วเนี่ยแนะนำว่าต้องเป็น12ดาวเท่านั้น damage สูงขึ้น120เปอร์นี่คือแบบเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะโอเคครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเพิ่มแต้มเนี่ย ผมจะลง speed นิดหน่อยนะครับเพื่อให้แซงในส่วนของตัวม้าน้ำขึ้นมานะครับประมาณนี้ผมสังเกตว่าผมเนี่ยลง speed ของโพเนี่ยแซงม้าน้ำมาแค่2แต้มเองแค่นั้นเองครับคือแบบน้อยแบบน้อยมากๆอ่ะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะลงเป็น ATK ล้วนไปเลยครับชุดเทพใส่ตามที่มีครับแล้วก็ขุมเนี่ยผมเลือกเป็นอันที่2ครับ ก็คือขุมที่1นะครับติ๊กอันที่2เลยโอเคตามนี้นะครับแล้วก็ ผมจะเป็นสายควบคุมต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือ ส่วนของปีตงนะครับจะใส่เป็นแหวน1222นะครับตามนี้เลยก็จะใส่เป็น สปิริตล้วนนะครับยิ่ง ต้องบอกว่าปีตงเนี่ยเป็นตัวที่ยิ่งสปิริตเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งทำให้ลูกทีมเราเนี่ยตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวแหวน5แหวน6ครับใส่เป็นเทพวาจากับยามังกรเขียวสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนี่ครับแหวนยามังกรเขียวนะก็จะทำให้พลังจิตเราเนี่ย ทำให้พลังจิตของปีตงนะครับสูงขึ้นด้วยนะครับตามนี้เลย โอเค แล้วก็อันนี้ผมใส่ตามที่ออฟสปิริตตันนะก็คือเอามาเพิ่มสปิริตนั่นเอง โอเค ทีนี้ ในส่วนของสปิริตนะครับมีความสำคัญกับแหวนนี้ครับก็คือวงแหวนที่2นะครับมาดูที่ 100,000 ปีนะครับตรงนี้ครับเขาบอกว่าความแตกต่างในพลังจิตของปีตงและเป้าหมายจะทำให้เป้าหมายนะครับได้รับ damage สูงขึ้น ทุกสูงกว่า 10 แต้มจะอัปเกรด damage 10 เปอร์นี่คือเยอะแบบเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็แนะนำว่ายิ่งเรามีพลังจิตสูงเท่าไหร่เนี่ย แน่นอนว่าตีแรงแน่นอนนะครับแล้วมาที่ในส่วนของ กระดูกนะครับกระดูกเนี่ย ผมจะ ใส่เป็นเซตนี้ก่อนนะครับก็คือเซตสมาธินะผมยังไม่มีกระดูกอีกเซตหนึ่ง ที่เป็น SP นะครับมาใส่แทนก็ใส่แบบเดิมไปก่อนนะครับส่วน SP เนี่ยก็อีก2ชิ้นที่เหลือเนี่ยผมใส่เป็นตัวปีศาจวานนะครับอันนี้ ก็ทำให้เป้าหมายนะครับได้รับ damage สูงขึ้นถาวรนะครับตามนี้เลย ทับซ้อนได้3ชั้นนะครับ ก็จะช่วยเรื่องของ damage ได้อีกนิดหนึ่งนะครับกระดูกกลางก็ใส่ตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนของเพิ่มแต้มนะครับเพิ่มแต้มเนี่ยผมจะลง speed นิดนึงครับเพื่อ เอามาตามในส่วนของตัวมังกรนะครับเพื่อไม่ให้ มังกรเนี่ยห่างกับตัว ปีตงมากนะครับประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือนะครับผมก็จะลง ในส่วนของสปิริตล้วนเลยนะครับตามนี้ โอเค แล้วก็ในส่วนของชุดเทพก็ใส่ตามที่มีครับแล้วก็ขุมนะครับขุมแรกนะครับผมจะใส่ติ๊กเป็น3ครับแล้วก็ขุมที่2เนี่ย ติ๊กเป็น1นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกคือ1ตัวนะครับมันใส่ได้แค่2ขุมอยู่แล้วฉะนั้นผมจะเรียกอันนี้เป็นขุมแรกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นขุมที่2ตามนี้เลยนะครับส่วนคนที่มีขุมที่ขุมแรกอยู่ตรงนี้ก็ติ๊กตามนี้เลยก็ได้ครับนี่ครับก็คือขุมแรกอยู่ตรงนี้เราก็ติ๊กอันนี้เป็น1ครับ แล้วก็อันที่2ก็ติ๊กเป็น3แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ มาในส่วนของสาย sup นะครับสาย sup เนี่ยผมจะเริ่มที่ม้าน้ำก่อนเลยนะครับม้าน้ำผมจะใส่เป็น2211ครับเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็เป็นขี้แดมล้วนนะครับแล้วก็ใส่เป็นแสงแก้วนะครับแล้วก็กระเรียนเมคาเหตุผลที่ผมเอากระเรียนเมคาให้ม้าน้ำเพราะว่าม้าน้ำนะครับ มันมี skill เพิ่ม HP ก็คือ skill นี้นะครับก็คือ skill นี้นะครับก็คือ skill นี้นะครับจะเพิ่มทั้ง HP ให้เพื่อนด้วยแล้วก็เพิ่มเกรดให้เพื่อนด้วยฉะนั้น มันจะไปสอดคล้องกับกระเรียนเมคาที่150,000 ปีตรงนี้นะครับ ภายใน1 turn นะครับ unit ที่ถูกรักษาจะได้อัปเกรด damage ในจำนวนเท่ากับ 50% ของอัตราส่วนฟื้นฟู HP อัปเกรด damage ได้สูงสุด 20% อันเนี้ยอย่างน้อยๆนะครับทำให้เพื่อนเราเนี่ยได้อัปเกรด damage แล้วครับฉะนั้นตอนก่อนที่เสือจะบันทึกนะครับผมจะใช้ skill 1นะครับของม้าน้ำเนี่ยให้เสือนะครับเพื่อให้เสือเนี่ยได้ฟื้นฟู HP ด้วยนะครับเพราะว่า skill 1เนี่ยมันเป็นการฟื้นฟูครับม้าน้ำฟื้นฟู HP นะครับอันนี้ฟื้นฟู HP ให้ทุกทีมตามนี้เลยนะครับ ก็แน่นอนว่าทำให้ damage เสือก่อนที่จะบันทึกเนี่ยแรงขึ้นอีกแน่นอนนะครับ โอเค ในส่วนของกระดูกนะครับ กระดูกเนี่ย ผมก็จะใส่เป็น SP นะครับลงก้นในฝันนะครับ3ชิ้น แล้วก็ในส่วนของ ราชินีปีศาจเนี่ย3ชิ้นนะครับ เพราะว่าผมจริงๆผมยังทำ จริงๆผมอ่ะยังใส่ SP 4 ชิ้นไม่ได้ครับ อย่างที่บอกก็คือ อันนี้ผมยังต้องใส่อยู่นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเด้งเกตนะ ฉะนั้นก็ต้องใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าม้าน้ำบางทีก็ต้องใช้เกต ในการให้โล่เพื่อนนะครับ แล้วก็ให้โล่เพื่อนอย่างเช่นมังกรขาวเนี่ย แล้วก็ให้มังกรขาวนะครับ มีเกตในการ ดึงเพื่อนต่อนะครับ จนถึงตัวม้าน้ำแบบนี้คือมันเป็นการวนนะครับ ซึ่งไอ้การวนลูปเนี่ยมันต้องใช้เกตเยอะมากๆ ฉะนั้นม้าน้ำใส่ชิ้นนี้คือมันค่อนข้างสำคัญนะครับ อ่ะโอเค มาในส่วนของ เพิ่มแต้มนะครับ เพิ่มแต้มตรงนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมจะ up speed มานิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ม้าน้ำนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งที่ 2 ตรงนี้ ก็แต่ละคนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ แล้วก็ ผมจะลงเป็น ATK นะครับ ม้าน้ำ แล้วก็ชุดเทพใส่ตามที่มีครับอ่ะ sup ตัวที่2นะครับ นั่นก็คือมังกรขาว มังกรขาวเนี่ยผมจะใส่เป็น 2112 ครับ เป็น ATK ล้วนเลยนะครับ เพราะว่า ม้าน้ำเนี่ยจะดึงตัว มังกรขาวเนี่ย แน่นอนครับ ยังไงก็ต้องดึง ก็จะทำให้ ATK เนี่ยมีผลกับ damage ของเพื่อนด้วย เพราะว่าม้าน้ำจะทำการ Copy ATK นะครับ แล้วก็แหวน 5 แหวน 6 ครับ ใส่เป็นเสียงกวางกับบุกค่าย บุกค่ายนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าเสือเราเนี่ยออกไม่เกิน 2 turn อยู่แล้ว ฉะนั้น จะทำให้เสือนะทำ damage สูงขึ้น ตามจำนวนเรียกได้ว่า ตามปีของแหวนเลยก็ได้ครับ ปีของแหวนบุกค่ายนะ ยิ่งถ้าใครทำ200,000 ปีได้เนี่ย สูงขึ้น 60 เปอร์นี่คือไม่น้อยนะครับ เยอะแบบเยอะมากๆ อ่ะโอเค แล้วก็มาที่ตัวกระดูกนะครับ กระดูกเนี่ย ผมใส่ตามที่มีครับ ก็คือยังใส่เป็นเซตเดิมอยู่นะครับ SSR นะครับจักรพรรดิเงินคามอันนี้ เพราะว่าผมยังไม่มีเซต SP มาทดแทนนะครับ ซึ่งเซต SP นะครับที่ทดแทนนั่นก็คือจอมยุจิตอันนี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ หรือว่าใครทำไว้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งก็เอาสามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ดีถือว่าดีเลยนะครับ ฉะนั้น เซตเนี้ยมันจะทำการอัปเกรด damage ถาวรนะครับ ที่ 24 ดาวนะครับ อัปเกรดที่ 54 เปอร์ แล้วทับซ้อนได้อีก 3 ชั้นนะครับ อันนี้คือแบบแรงแบบแรงมากๆ ถ้าใครมีเซต SP ที่แบบว่าอัพปีนะครับ จนเต็มแล้วก็แนะนำว่าให้ใส่เซต SP เป็นจอมยุทธ7จะดีกว่านะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มแต้ม เพิ่มแต้มเนี่ยผมใส่เป็น ATK ล้วนนะครับ เพื่อให้ม้าน้ำดึง แล้วก็ชุดเทพใส่ตามที่มีครับ ตัวนี้ ในส่วนของขุมนะครับ ขุมที่ 1 ผมติ๊กเป็น 1 ครับ ขุมที่ 2 ผมติ๊กเป็น 2 ตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค ก็จบประมาณนี้นะครับสำหรับของสวมใส่แล้วก็วงแหวนต่างๆนะครับ ที่จำเป็นแล้วก็ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องของ speed นะครับ ก็ให้เรียงตามนี้จะสังเกตได้ว่า speed เนี่ย เรียงเหมือนเดิมนะครับ กับสายเขตแดนเลย แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำ speed ให้ห่างขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถเอาแต้มที่เหลือนะครับ เอาไปลง status นะครับ ตามที่ตัวละครต้องการได้นะครับ ก็จะ ทำให้ damage เราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการตีดีกว่าครับ ไปครับ อ่ะวิธีการตีนะครับวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เซิร์ฟของผมเนี่ยเป็นวันที่ลมกระโชกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเกจเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องเกจครับ เกจจะพอใช้แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ตีเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเก็บเกจไว้ใช้ด้วยนะครับ นั่นก็คือผมจะให้ม้าน้ำเนี่ย ใช้ skill ที่3นะครับ ล็อก skill ที่3ไปเลย แล้วให้ม้าน้ำตีธรรมดาครับ แล้วก็เอาแค่ดึงอย่างเดียวเลยนะครับ จะเป็นการเก็บเกจให้ม้าน้ำนะครับ อย่างที่หลายคนรู้ดีว่าการให้โล่ของม้าน้ำเนี่ย จะทำให้เพื่อนเนี่ยได้เกจด้วย ฉะนั้นผมจะ เก็บเกจด้วยการล็อก skill ที่ 3 ไว้นะครับ แล้วก็ให้ม้าน้ำเนี่ยให้โล่กับมังกรครับทำให้มังกรเนี่ยมีเกจในการดึงเพื่อนต่อ อย่าลืมนะครับว่ามังกรเนี่ยใช้เกจเยอะมากในการดึงเพื่อน เพราะว่ามังกรจะต้องดึงเพื่อนถึง 2 ครั้งครับ ก็คือดึง ตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ดึงม้าน้ำนะครับ แล้วก็ ม้าน้ำถึงจะไปดึงมังกรอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มมานะครับอ่ะก็ให้เรา จิ้มที่มังกรก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราจิ้มที่ศัตรูตัวกลาง1ตัวแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ set skill ข้างล่างตามนี้เลยนะครับ อ่ะปุ๊บม้าน้ำดึงครับม้าน้ำดึงมังกรครับมังกรดึงปีตงต่อไอ้ดึงโพต่อครับโพตีธรรมดา1ทีแล้วก็โพเรียกเพื่อนออกไปตีครับ จากนั้นเปลี่ยนโพเป็นข่มขู่แล้วจิ้มที่ม้าน้ำไว้ครับ มังกรดึงม้าน้ำปุ๊บม้าน้ำก็ดึงโพต่อครับ เพื่อให้โพเนี่ยเปิดข่มขู่ได้ครับ ปุ๊บ หลังจากที่โพข่มขู่แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นตีธรรมดาครับ มังกรจะดึงโพซ้ำอีก1ทีครับ จากนั้นก็ให้เราจิ้มที่ม้าน้ำครับ แล้วก็ ให้เปลี่ยน skill ของปีตงเนี่ยเป็น skill 2ครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวรอมังกรดึงม้าน้ำนะครับ เราจะจับจะกลับไปจิ้มมังกรต่อ มังกรดึงครับปุ๊บแล้วก็จิ้มมังกรครับ ทีนี้จะเข้า loop แล้วครับ loop ของผมนะครับ ผมจะวน loop ในส่วนของโพเนี่ย3รอบครับ ก็จะมีโพ ม้ามังกรแบบนี้นะครับ3รอบ วิธีการเก็บเกจครับ ก็ให้ม้าน้ำเนี่ยใช้ skill ดึงแค่ skill เดียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โพครับ ม้าน้ำ แล้วก็มังกรครับอันนี้คือรอบที่2แล้วนะครับ ตอนนี้ม้าน้ำยังเก็บเกจอยู่ใช่ไหมครับนะครับม้าน้ำจะต่อยธรรมดา1ทีปุ๊บเสร็จแล้วก็โพครับ ม้า มังกรสมมุติว่าเกจเราไม่พอนะครับเราก็เปลี่ยนม้าน้ำนะครับเป็น2 skill auto แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ loop ต่อไปคือ loop ของปีตงครับก็ให้เราดึงปีตงครับ ปีตงม้า มังกรครับ loop ต่อไปนะครับจะเข้า loop ของถังเลี่ยครับก็ให้เราดึงถังเลี่ยครับ ปุ๊บถังเลี่ย ม้า มังกรอันนี้คือ loop สุดท้ายแล้วนะครับก็ให้เรานะครับเปิด skill ulti ของตัว มังกรได้เลยครับจากนั้นก็ให้ม้าน้ำจิ้มเสือครับเพื่อให้ม้าน้ำให้โล่เสือครับจากนั้นก็ให้เราจิ้มที่ถังเลี่ยครับถังเลี่ยเปิดครับ ถังเลี่ยเปิดแล้วจิ้มเสือครับเสือเปิด skill บันทึกเลยครับ ปุ๊บเนี่ยครับก็ได้ damage อยู่ที่7,500เลยนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ให้โพนะครับเปลี่ยนเป็น skill ดึงนะครับดึงเพื่อนไปแล้วก็มังกรนะครับตีธรรมดาครับแล้วก็ตัวของปีตงเนี่ยเปลี่ยนเป็นตีธรรมดาครับแล้วก็ถังเลี่ยเนี่ยตีธรรมดาเช่นกันครับ แล้วก็ตัวเสือนะครับ ช่วงแรกเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นตีธรรมดาก่อนนะครับเพื่อรอให้ถังเลี่ยเนี่ยขึ้นมา
我将以瀚海之力守护大海。
ตอนนี้ถังเลี่ยยังมุดอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพอถังเลี่ยขึ้นมาเนี่ย ก็เปลี่ยนเสือเป็น skill นี้ได้เลยครับรอบนี้น่าจะขึ้นแล้วนะเพราะว่าถ้าไม่ขึ้นนี่ไม่ทันแล้วครับโอเคครับพอถังเลี่ยขึ้นมาปุ๊บก็ให้เราเปลี่ยนเสือเป็น skill 3ตามนี้ครับเสือก็จะคง skill mark บันทึกไว้ตลอดเวลา นี่ครับ4 turn 4ชั้นเหมือนเดิมโอเคตามนี้ครับที่เหลือก็ดึงเลยครับ ปล่อยโพนะครับดึงไปเรื่อยๆนะครับดึงไปจนแบบว่า จนจบเกมเลยครับตอนนี้ damage ไปที่500ล้านแล้วครับ ประมาณนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ stream ที่แล้วนะครับผมสงสัยอยู่ว่า โพไอ้ skill ไม่ใช่โพครับ skill ของปีตงเนี่ยจะ buff แบบไหนดีนะครับให้มันแรงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะสรุปว่าผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับนั่นก็คือ ตอนช่วงแรกนะครับช่วงที่เปิดเกมมาเนี่ย ให้โพให้ปีตงนะครับไม่ใช่โพผมชอบสับสนตลอดเลยให้ปีตงนะครับตีธรรมดาไปก่อนนะตีธรรมดาไปก่อนเหมือนที่ผมเล่นให้ดูในช่วงแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เสือออกไปแล้วนะครับแล้วเสือติดปองเขียวแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับเปลี่ยนเป็น skill นี้ skill ที่2ของปีตงครับปีตงก็จะทำการ buff เรื่อยๆครับฉะนั้น ถ้าที่ผมดูนะครับคือปีตงเนี่ยจะ buff ทั้งหมดเลยครับ4 skill นี้นะครับออกมาหมดเลยซึ่ง2 skill แรกที่ออกก็คือ skill ของตัวปราบศัตรูนะครับอันนี้กับตัวของค่ายกลเชือก2อย่างนี้นะครับฉะนั้น พอหลังจากเสือ
我所追求
ออกไปแล้วแล้วติดเขียวแล้วเนี่ย
是实力的巅峰。
เราจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ครับ เพื่อให้ ปีตงนะครับ buff 2 skill นี้อานุภาพกับดิ้นรนให้กับเสือด้วย จะทำให้ damage สุดท้ายเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับ จะเห็น damage ได้ว่า จากตอนที่ผม stream เนี่ย ผม
我将以瀚海之力
บันทึกไปประมาณ 2,000 กว่าเอง
守护大海。
รอบนี้คือผมบันทึก 7,000 นี่คือผลของการที่
我便是世人恐惧的梦魇。
ผมเลือกปีตงนะครับเป็นตีธรรมดาก่อนแล้วหลังจากเสือ ออกไปแล้วเนี่ยก็ให้เป็น skill 2นะครับ ตามนี้ อ่ะ damage ก็จะแรงขึ้นเยอะ อ่ะผมตีจบไปที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ ปุ๊บดูนี้ก็ได้ครับ อ่ะนี่ครับ พันหมื่นแสนล้าน อ๋อ 1,500ครับ ประมาณ 1,500 ล้านประมาณนี้นะ เฮ้ยผมนับถูกแล้วเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน อ่ะ1,500 ล้านครับ ถูกต้อง โอเค ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการตี โอเค ก็ถ้าใครมีอะไรที่สงสัยนะครับ ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ see you ครับ